นี่เรามาทำเบรกหน้านะครับนี่อาการแบบนี้นะ บีบไปแล้วจมนะ แล้วล้อก็จะฝืดนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำง่ายๆนะ ถอดน็อตตัวนี้ออกเลยเบอร์สิบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ทำตามนี้ได้เลย นี้เราก็เอาลูกยางตรงนี้ออก ลูกยางออกไปแล้วเนี่ย สนิมไหมข้างในอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ฉีดโซนิกเข้าไป ปั๊มยังไม่ได้แตกนะครับ ฉีดโซนิกเข้าไปแล้วก็ค่อยๆกด ปั๊มยังไม่ได้เสียนะครับ ตอนนี้มันแค่ฝืดเฉยๆ ฝืดเพราะลูกยาง มันขาดพวกเศษน้ำเข้าไปมันก็เลยติด มีพวกขี้เกลือเข้าอยู่เนี่ย ลองเดี๋ยวลองประกอบดูนะ ว่าใช้ได้ไหม แล้วก็ย้ำไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ได้แล้วนะครับเนี่ย ได้แล้วนะ ไม่ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูล้อหน้า อืมดูล้อหน้า เห็นไหม ล้อหน้าลื่นแล้วนะครับ เด้งแล้วนะ ปกติแล้วอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ใช้ชั่วคราวได้ จนกว่าปั๊มจะแตกไปแล้วครับ